ตอนนี้นะครับไล่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลยมาดูว่าทําไมมะเขือเทศที่เนี่ยมันทิ้งงามลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมากจนแม่ค้าบอกว่าเออมันเหมือนลูกเข้ากับไข่ไก่เลยนะ แปลงนี้ยเราพึ่งลงดินไปเนี่ยประมาณ5วันเมื่อก่อนที่แปลงนี้ยเราใช้ปลูกไยหญ้าแคนกูล่าซึ่งที่ถ้าปลูกหญ้าแคนกูล่าแล้วทําให้ดินมันเสียการปลูกผักเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนมันสูงดินก็แข็งเหมือนเดิมฮะเนี่ยดินแข็งมากนะแต่ดูว่านี่คือพืชหวันนะครับเขากินปุ๋ยแล้วรากเขาได้สามารถหากินได้ปกติแล้วแค่เพียงระยะเวลาหวันดูสภาพต้นมะเขือเทศ จะให้สังเกตนะครับว่าดินไปเนี่ยมันเค็มด้วยเห็นไหมเพิ่งใส่น้ำไปเมื่อวานดูขี้เกลือขึ้นเลยเนี่ยเนี่ยที่เราเก็บอยู่เนี่ยนะทั้งๆท,ที่มันเก็บมานานเลยเนี่ยลูกของเขาเนี่ยมันจะผิวมันจะสวยมากจนแม่ค้าบอกว่าเออมันเหมือนลู κ, กเท่ากับไข่ไก่เลยนะฮะเขา้าใจไหมทั้งๆท,ที่มันเก็บมานานนะครับตอนนี้นะครับไล่หมอปลาเนี่ยแต่มีคนเข้ามาดูทุกวันเลยมาดูว่าทําไม มะเขือเทศที่เนี่ยมันทิ้งงามทําไมผักนี่มันมันทิ้งงามเราก็แนะนำว่าเราก็ใช้สารตัวนี้ในการปลูกปกตินะฮะคนบ้านนอกเราเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วก็แล้วแต่เนี่ยนะเมื่อรู้ว่าดีเนี่ยจะไม่บอกต่อใครก็จะแกะฉลากนั้นทิ้งนะฮะเขาเรียกว่ายาไม่มีฉลากแต่อันนี้ฮะเรามีฉลากให้ดูแล้วฮะบานเย็นสารปรับสภาพดินนะฮะให้รากออกเยอะเยอะให้รากหากินง่ายๆประหยัดปุ๋ยประหยัดแรงงาน แต่ถ้าทำตามที่หมอปลาบอกต้องใช้คู่กับน้ำหยดครับจุดเด่นของเทคโนโลยีแบบน้ำหยดคือปล่อยน้ำออกมาคาวและน้อยๆทําทำให้ใช้เวลาในการให้น้ำนานสามารถกำหนดจุดปล่อยน้ำสู่รากพืชได้และช่วยให้พืชจเจริญเติบโตดีและมีผลผลิตมากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับวิธีการให้น้ำแบบร่องคูเล็กดังนั้นเทคโนโลยีแบบน้ำหยดจึงประหยัดน้ำกว่าระบบอื่น ถ้าคุณปลูกมะเขือเทศไม่ได้แบบนี้นะให้มาซึกตีมาถีบหน้าผมไปเลยแต่คุณต้องใช้ระบบน้ําหยดนะการที่เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ไอสารปรับสภาพบินบานเย็นล่ะเราทําง่ายมากเลยแค่เราเอาน้ำนะฮะนะฮะเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์บานเย็นตัวเนี้ผสมกับน,น้ําไปเลยเนี่ยเราเราไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแบบนี้ก็ได้เนี่ยแล้วก็ขยาเนี่เพราะเราใช้ระบบน้ําหยดแล้วเราก็เอาน้ําตัวที่มีสารของบานเย็นเนี่ยใส่ในท่อนี่เลยครับ ท่อตัวนี้เห็นไหมเนี่ยใส่ในท่อไปเลยเนี่ยใส่ในท่อทิ้งไปเลยพอเราเปิดน้าปับ๊บไอสารปฏิภาพดินบาอย,ย,ย่างนียมันก็จะไหลลงพืชทุกต้นเลยนี่คืออีกหนึ่งวิธีการที่ทําให้พวกเราเนี่ยลดต้นทุนได้หลายอย่างในการทําระบบน้ําหยดเชื่อไหมว่าพื้นที่ตรงนี้ประมาณเกือบ3ไร่เนี่ยสองไร่หลักฝานเนี่ยผมจะได้น้ําแค่ ชั่วโมงเดียวพอเลยครับพอแต่ถ้าเป็นระบบเอาน้ำใส่ในร่องได้เต็มเนี่ยถ้าเป็นได2สองนิ้วครึ่งหรือสองนิ้วเนี่ยวันหนึ่งไม่พอนะครับและทําให้สาภาพดินเนี่ยมันแข็งด้วยลากดินลากพืชเนี่ยก็จะหากินลำบากแนะนํานะครับถ้าอยากใช้ใเกิดผลน่ยให้ใช้คอผู้กับน,น้ําหยดลดเวลาลดปุย๋ยลดทุกสิ่งทุกอย่าง เรามีเวลาไปนั่งเล่น Facebook ด้วยเล่นไลน์ด้วยถ้าเราใช้น้ําหยดแล้วก็ใช้สภาพตัวเนี้ยแต่ถ้าคุณยังใช้แบบเดิมๆอ่ะไม่มีเวลาเล่นไลน์ไม่มีเวลาเล่น a c e b o o k นะครับเข้าใจนะฮะถ้าเรามองห่างๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นลูกมาหรอกแต่ถ้าเรามาใกล้ๆนะครับขอโทษนะฮะข้างนาในนี่คือลูกมะเขือเทศทั้งนั้นนะครับ, <Wow. S 1> บที่ตรงเนี้ยเค็มครับที่เอือดเค็มซึ่งปูด ในการปลูกผักเนี่ยจะให้งานแบบนี้มันยากนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆถ้าเราไม่มีสารตัวปรับสภาพดินเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้นี่มะเขือเทศนี่เก็บมาได้เกือบเดือนนะครับแต่สภาพต้นเนี่ยมันเหมือนมะเขือเทศที่ยังไม่เก็บลูกเลยนะดูนะดูลูกนะฮะเดี๋ยวเราจะพาลูกที่วใช้ได้แล้วฮะเนี่ยดูดููลูกนะฮะด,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 ดกมากครับอันนี้คือมะเขือเทศตัวนี้เก็บได้แล้วนะฮะและทําให้ผิวของมะเขือเทศเนี่ยสวยมาก เป็นที่ต้องการของตลาดแปลงนี้มีอยู่ที่ประมาณสี่พันต้นเราเก็บวันหนึ่งเป็นตันนะฮะวันหนึ่งเป็นตันนะครับ,นนรบและถ้าได้มาเขือเทศราคาดีด้วยไม่ต้องถามเลยรวยอย่างเดียวครับเกษตรกร,ร,กรไม่จนอีกต่อไปนะครับถ้าเราเลือกใช้ไอสารตัวนี้อันนี้คือไม่ได้ยุกยอปอป้านนะฮะดีก็ว่าดีไม่ดีเราก็บอกว่าเฮียนะ นี่เห็นไหมมันจะเป็นช่อบอกแล้วว่าที่งับๆเนี่ยมันก็สามารถทําให้ลูกมะเขือเทศตากล้องดูนะเห็นไหมโดกมากเลยมะเขือเทศสูงกว่าหมอปลาเยอะนะหมอปลาสูงอยู่ที่ร้อยหกสิบสามนะฮะมะเขือเทศตรงนี้สูงสองเมตรฝ่านะครับคือเทคนิคของมันอ่ะที่มันทาให้มะเขือเทศมันมันโดกมันงามแบบนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยก็ใช้ตัวนี้ใส่ในสารน้ำหยดมาเลยตัวเนี้ไม่ต้องเหนื่อยเราดูนะลากลากของต้นไม้ห็นไหม มันก็หากินได้ง่ายเลยเห็นไหมฮะผิวมะเขือเทศอะ่ะสวยมากเลยนะครับฮะเนี่ยมันเป็นที่ต้องการของตลาดสารปัตภาพดีนะบานเย็นฮะอย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์กดซับสไครต์นะหรือกดถูกใจในเพจหรือช่อง y o u u u e บบานเย็นดีจริงๆนะผมหมอปลาหมอผีและกเกษตรกรบานเย็นหมอปลาขอรับประกันว่ามันดีจริงๆฮนะ ลดต้นทุนลดทุกอย่างฮะบ้านเย็นดีจริงๆครับหมอปากการันตีด้วยอาชีพหมอผีและเกษตรกรฮะ